สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้พบกับ Legends of YMIR สำหรับวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนไปรีวิวสำหรับ ห้า อาชีพ ที่จะเข้าในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ ที่จะเปิดจริงให้กับเราเล่น แต่ละสายอาชีพครับมีค่าความสามารถอะไร และไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ step ในการเล่น และในเรื่องของ พี วี อี และ พี วี พี ครับ ว่าแต่ละอาชีพนั้นความสามารถเป็นแบบไหนบ้าง วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปรีวิวเอาละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับ วันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับ แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับ และสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับเอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับสิ่งที่จะพาเพื่อนไปนะครับสำหรับอาชีพแรกที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆก็คือ Skald นั่นเอง เป็นสาย support hybrid ดี พี เอส ครับผมอยากจะเข้าปาร์ตี้แบบง่ายๆครับ damage ทีมพุ่ง heal ก็สามารถทำได้และ debuff ก็ครบเหมือนกันครับสำหรับอาชีพ Skald นี้ถ้าคุณชอบบทบาทครับที่จะทำให้ทุกคนเก่งขึ้นคลาสนี้ก็จะเปลี่ยนประสบการณ์ในการเล่นของคุณแบบคนละเรื่องเลยครับ Skald ก็จะมีหัวใจในเรื่องของการ teamfight ในเรื่องของ buff พลังโจมตี buff ความเร็วและความทนทานให้กับเพื่อนๆครับควบคู่ไปด้วยครับมี heal และ clean สถานะลบต่างๆและยังสามารถสาด damage ได้ตามจังหวะครับผมจุดแข็งก็คือสามารถยืดหยุ่นครับและมีความต้องการทุกคอนเทนต์เลยก็ว่าได้นะครับผม step ในการเล่นครับช่วงเริ่มต้นนะครับหนึ่งก็คือให้เน้นในส่วนของ buff กลุ่มครับสองก็คือให้เราสามารถเน้นในส่วนของ heal หรือ clean ลบค่าสถานะต่างๆสามก็คือ debuff ลดเกราะครับสี่ก็คือมี skill damage ตามไปด้วยนั่นเอง buff heal สามารถทำให้ทีมรอดครับผมและยังมี damage ที่ค่อนข้างสูงอย่างชัดเจนส่วน debuff ลดเกราะครับจะช่วยให้เจาะเกราะเลือดบอสนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีทุกคอนเทนต์เลยก็ว่าได้ครับ combo ในการใช้งานจริงเนี่ย battle ง่ายๆครับผมเราสามารถเปิด fight โดยการลดเกราะฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ buff ให้กับทีมครับและก็ damage หรือคุมจังหวะนะครับผมและต่อจากนั้นเราก็สามารถ heal ให้กับเพื่อนได้นั่นเอง พี วี อี หรือ Auto Farm ครับซึ่งมันก็จะเสถียรมากๆนะครับสำหรับสายอาชีพนี้โดยเราเนี่ยจะต้อง buff ให้กับทีมเป็น loop ในสถานะที่คงที่นะครับหรือไม่ว่าจะในส่วนของ heal ด้วยเราอาจจะตั้งเวลาให้เหมาะสมในการฟาร์มนะครับผมในเรื่องของ skill ของเราแล้วค่อยๆลดเกราะเป้าหมายที่มี monster เลือดหนานะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ทีมของเราเนี่ยสามารถเคลียร์ monster ได้ไวมากขึ้นในการตั้งปาร์ตี้ฟาร์มนั่นเอง ในเรื่องของ พี วี พี ครับสงครามนี่ต้องบอกเลยว่าสามารถยืนกลางแถวได้ครับไม่ออกหน้าเร็วเกินไปนะครับหน้าที่เนี่ยของเราแค่ทำการ buff ก่อนเข้าชนนั่นเองครับแล้วค่อยๆเคลียร์สถานะอย่างเช่น stun slow นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ damage ของเพื่อนๆเนี่ยถึงจะได้ต่อเนื่องนะครับถ้าศัตรูเนี่ยโฟกัสเรานะครับเราก็สามารถถอยออกนะครับจาก team fight ได้แล้วรอ cooldown แล้วค่อยเติม buff heal รอบใหม่นั่นเองครับอันนี้ก็จะดีมากๆนะครับในเรื่องของ พี วี พี สำหรับสายอาชีพนี้ในเรื่องของค่า status ที่เราจะต้องโฟกัสเนี่ยหนึ่งก็คือในเรื่องของ cooldown ของ skill ครับแล้วก็ Mana Regen นะครับรองต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ เอช พี แล้วก็ Def นั่นเองสรุปเลยนะครับถ้าเราอยากจะยืนได้เกือบทุกคอนเทนต์เลยก็อาชีพนี้อาชีพเดียวครับก็คือ Skald หรือพระอาชีพต่อมาก็คือ Warlord ครับ Warlord เนี่ยก็เป็น Mage Control เอ โอ อี นะครับผมถ้าเราอยากจะฟาร์มเวลไวเคลียร์ฝูงแบบ เอ โอ อี แบบวงกว้างนะครับด้วยเอฟเฟกต์เวทมนต์เนี่ยที่เต็มจอนะครับ Warlord เนี่ยก็เป็นทางเลือกของเพื่อนๆได้เลยนะครับ Warlord คือนักเวทนะครับที่รวม เอ โอ อี แบบ skill หนักๆคุมฝูงชน slow stun นะครับหรือว่าหยุดจังหวะบางจังหวะเนี่ยจะทำให้ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เนี่ยเราสามารถ Control Fight ได้นั่นเองครับหรือลำดับการเล่นนะครับก็หนึ่งก็คือให้เราวาง skill ในส่วนของ เอ โอ อี ไปก่อนแล้วก็ค่อย ซี ซี นะครับไว้ควบคุมนะครับในจังหวะ fight นะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็น debuff เวทนะครับอาและจากนั้นเราก็สามารถ Burst Damage เดี่ยวได้นั่นเองครับในเรื่องของ combo ในการฟาร์มเนี่ยค่อนข้างไวมากครับสามารถรวบมอนได้ใส่ slow stun นะครับลง เอ โอ อี หลักๆเลยนะครับเก็บตกด้วยการแบบ Burst สั้นๆนะครับ Burst Damage ระวังนะครับอย่าใช้ skill หลักซ้อนกันนะครับโดยไม่จำเป็นนะเพราะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างอาศัยจังหวะมากๆนะครับต้องอาศัยความชำนาญมากๆถ้าใครจะเล่นสายอาชีพนี้ตำแหน่งในการยืน พี วี อี เนี่ยก็ยืนหลังแทงก็ได้นะครับในเรื่องของ พี วี พี นะครับ พี วี พี สงครามเนี่ยเราไม่ต้องเปิดก่อนนะครับแค่ให้รอฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามาชนเราหลังจากนั้นนะครับเราค่อยใส่ combo เข้าไปนะครับเพื่อตัด combo ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็เก็บ skill ไว้หยุดจังหวะนะครับฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองครับผมอาชีพต่อมาครับก็คือ Warlord ครับ Warlord เนี่ยเป็นสายอาชีพ Fighter ครับที่ใช้ Spear Fighter ในการต่อสู้นั่นเองครับเข้าให้สุดและถอยให้ไวครับ win ด้วยจังหวะนะครับผมสายอาชีพนี้ถ้าคุณชอบสไตล์นักหอกในการอ่านเกมนะครับก็เป็นอาชีพที่เก่งที่สุดแล้วนะครับในการเข้าแล้วก็ออกให้เป็นนะครับ Warlord เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการ Dash เข้านะครับแล้วก็ถอยออกมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปแล้วก็แทงได้หลายฮิตนะครับเพราะว่า skill เนี่ยจะ เอ โอ อี ค่อนข้างกว้างนะครับผมลำดับในการใช้ combo เนี่ยก็จะเริ่มจาก skill Dash เข้าไปนะครับแล้วก็แทง combo นะครับ skill เนี่ยจะควบคุมโซนพื้นที่ได้ค่อนข้างดี แล้วก็จะมี skill ป้องกันนะครับการผลักนะครับผมแล้วก็หยุด stun เนี่ยก็จะมีด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยหาวิธีทางเข้าแล้วก็ออกให้ได้ไวๆนั่นเองครับสำหรับสายอาชีพนี้ combo มันเล่นได้หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นในการ dash สั้นแทงเร็วถอยนะครับหรือ buff ตัวเองแล้วก็ dash ลึกเข้าไปหรือแล้วก็แทงหลายๆฮิตนะครับแล้วก็ถอยกลับมานั่นเองนะสำหรับสายอาชีพนี้นะครับผมเรื่องของค่า def เนี่ยจะไม่ค่อยถึกเท่าไรนะครับอ่ายังสู้ Berserker ไม่ได้แต่ว่าจะเป็นสายอาชีพที่มี damage นะครับในการพุ่งชนหรือเข้าไปที่ในการล้วงฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ ในเรื่องของ พี วี อี ครับในการลากมอนเนี่ยอาจจะเป็นในจังหวะครึ่งวงกลมนะครับอาจจะไม่ใช่ เอ โอ อี เหมือนสายเวทนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแทงแบบเป็นแถวด้วยนะครับ damage เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะควบคุมได้หลายตัวมากนะครับในการฟาร์มของเราก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สามารถฟาร์มได้นั่นเองครับในเรื่องของ พี วี พี เนี่ยหลักๆเลยก็คือให้เราเนี่ยไปล้วงพวกแบบนักธนูนะครับ Archer พวกนักเวทต่างๆนะพวกนี้เนี่ยถ้าเราสามารถล้วงได้มันก็จะเปลี่ยนเกมได้ครับก็จะเป็นอาชีพแรกแหละที่สามารถ dash เข้าไปได้นะครับผมแล้วก็เข้าถึงตัวที่เป็น damage หลักๆนะครับของ teamfight ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองอีกอาชีพหนึ่งนะครับต่อมาก็คือ Archer หรือ Ranger ดี พี เอส นะครับตัวนี้ก็จะเป็น damage หลักๆเลยที่ค่อนข้างโกงมากพอสมควรเพราะเป็นอาชีพใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าจากเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองพอมาเซิร์ฟ global เนี่ยก็จะเข้าเลยนะครับยิงแรงนะครับแค่ไหนก็ไร้ค่าถ้าเรายืนผิดที่นะสำหรับสายอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งนะครับที่เราจะสามารถยิงฟรีนะครับหาจังหวะที่ทำ damage ได้แบบต่อเนื่องจุดเด่นนะครับก็คือ damage เดี่ยวเนี่ยค่อนข้างหนักมากๆนะครับตัวนี้นะก็จะเป็นตัวอ่าตัดบางได้ไวนะครับผมแล้วก็กึ่ง control เล็กน้อยด้วยนะครับสามารถกำจัด monster นะครับได้หลายเป้าหมายเพื่อให้ Multi-shot เนี่ยโดนเป้าหมายได้สูงสุดนั่นเองครับซึ่งในเรื่องของ พี วี อี นะครับก็จะเป็นในเรื่องของแนวเคลียร์มอนนั่นเองนะครับผมมันขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับที่เราสามารถเคลียร์มอนได้สามารถเคลียร์ได้เส้นตรงหรือสามารถเคลียร์ได้แบบเป็นรูปวงกลมนั่นเองครับผมก็จะ skill ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของหลายเป้าหมายอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยที่จะแบบเป็น เอ โอ อี ที่เป็นวงกว้างเท่าไรนะครับแต่ว่าโดน monster เนี่ยค่อนข้างหลายตัวมากนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สามารถเคลียร์มอนได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ พี วี พี เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างบางมากๆนะครับผมอันนี้เนี่ยต้องรอจังหวะศัตรูนะครับใช้ skill แล้วเราค่อยหนีออกนะครับผมจาก damage skill ของศัตรูแล้วเราค่อย burst damage ได้นะครับต้องหาจังหวะพอสมควรนะตรงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ skill cooldown เนี่ยเราต้อง skill play ดีๆนะครับแล้วหาจังหวะให้ได้ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เปรียบมากๆนะครับในเรื่องของ damage ในเรื่องของค่า status ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นในส่วนของ Critical หลักๆเลยนะครับ ยิ่ง crit rate ของเราแตกบ่อยๆนะครับ damage ของเราเนี่ยก็จะฟรีและก็แรงมากๆนั่นเองครับ เอ ที เค ระยะไกลเราก็ควรที่จะ build นะครับความเร็วในการโจมตีก็ควรที่จะ build เหมือนกันครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่อันนี้ก็จะเป็นค่า status หลักๆนะครับที่เราจะต้องมีในการ พี วี พี และก็ พี วี อี นั่นเองครับสำหรับอาชีพสุดท้ายครับก็คือ Berserker เป็น damage เอ โอ อี แบบตีประชิดนั่นเองครับและมีการดูดเลือดด้วยอาชีพนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเห็นเลือดศัตรูเนี่ยละลายทั้งจอนะครับบอกเลยนะครับว่า Berserker นะครับคือสายบุกที่สามารถควบคุมพื้นที่ได้แบบค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่า damage skill เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของ เอ โอ อี ที่ค่อนข้างกว้างนะครับในการบดขยี้ monster นะครับหรือสามารถยืน fight ด้วยการดูดเลือดนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเกราะของสายอาชีพนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับเวลาเราตีบอสเนี่ยก็จะมีการเจาะเป้าเดี่ยวนะครับสำหรับบอสด้วยซึ่งเราก็สามารถฟาร์มได้ไวมากเหมือนกันนะครับอาชีพนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกของหลายๆคนเลยก็ได้นะครับ พี วี อี นะครับหรือการฟาร์มเนี่ยต้นเกมเนี่ยซึ่งเราก็สามารถลาก monster นะครับเพื่อไปฟาร์มแล้วก็สามารถฟาร์มได้ไวมากด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับสายอาชีพนี้เพราะ skill ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับและมี skill ที่สามารถทำ เอ โอ อี ได้ด้วยเหมือนกันครับและ พี วี พี เนี่ยก็อย่างที่บอกครับอย่าเป็นคนแรกที่โดนควบคุมหรือว่า ซี ซี นะครับผมอาชีพนี้ก็จะงานเข้าเลยนะจะโชว์อะไรไม่ค่อยออกเลยนะครับผมซึ่งหน้าที่ของเรานะครับในการเข้า พี วี พี เนี่ยเราจะต้องนะครับเป็นผู้ที่สามารถเข้ารวบศัตรูนะครับหรือไปล้วงศัตรูได้นั่นเองครับซึ่งหน้าที่ของเราก็คือชนศัตรูนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นแนวหลังอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราสามารถเข้าไปแนวหลังและเข้าไปทำ damage นะครับควบคุมศัตรูได้แนวหลังเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบมากๆนะครับในเรื่องของ status เนี่ยหลักๆนะครับส่วนใหญ่สายอาชีพนี้จะเน้นในส่วนของ เอช พี แล้วก็ค่า Def แล้วก็ค่าฟื้นฟูเลือดนั่นเองครับจะเป็นแกนหลักเลยนะครับเพราะว่าเพื่อที่ให้เรานะครับสามารถ combo แล้วก็เลือกระหว่าง damage ดิบนะครับเพื่อที่จะอยู่รอดในส่วนของการ fight นั่นเองซึ่งสายอาชีพนี้เนี่ยถ้าไปพร้อมกันกับสกัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาอยู่ยากมากนะครับประมาณนั้นถ้าใครชอบนะครับสไตล์แบบมันๆน่าชนเนี่ยเล่นอย่างมีวินัยนะครับก็เหมาะกับสายอาชีพนี้นะครับกับ Berserker